อ่าอ่าหนมมาแล้วขนมมาแล้วหนมมาแล้วเออโอ้โอ้ โอ้ ได้กินแล้วได้กินแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะมาหยิบให้มาหยิบให้นะ เดี๋ยวได้กินใจเย็นๆสิอ่ะมาแล้วมาแล้วหนูมาแล้วอันนี้นี่นี่นี่ค่ะ โอ้โห กินได้เปล่า เออ เออเก่งมากเป็นไงมั่งโอ้โห มีความสุขมีความสุข อร่อยไหม อร่อยไหม เอาอีก เอาอีกเหรอ?